คุณสันทนาเขาบอกว่าเขาอยากเจอผบตรอยากจะเอาคลิปเสียงอยากจะเอาคลิปวิดีโอภาพนิ่งอะไรให้ดูแล้วแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอผบตรจะเอาให้นักข่าวจะส่งให้สื่อคลิปนี้มันใช่ไหมอ่ะคุณผู้ชมคลิปใหม่มาแล้วเจ็ดนาทีค่ะคลิปนี้คุณคิงอยากฟังแบบเต็มๆเจ็ดนาทีเลยไหม
อืม ภาพเด็ด มีเหรอ
โอ้
มีเวลาพอใช่ไหม
มี เวลาน่ะไม่น่าจะพอแต่ที่จะเอามาให้ฟังน่ะท่อนหนึ่งแล้วพูดเกี่ยวกับเรื่องใครยิงลองฟังดูค่ะ
ผม
ว่าไงมิสเตอร์ชาติ ไอ้ที่ไอ้จี
ออกมาจากเดินออกมาจากงานครับผมครับ
ไอ้จี สุดยอดอ่ะมึงถามว่าตอนกูแถลงกู ให้การว่ามีใครยิงปืนไหมไอ้ชาติ
ครับ
เออเอาได้มี
เลย
มีใครยิงบ้างไอ้จับอ่ะ
ก็มีก็มีจียิง
อ่า
เค้กยิง
ไอ้เค้กตำรวจใช่ไหม
ไอ อ่าใช่ครับแล้วก็
ไอ้เค้กตำรวจนะ
ไอ พี่อ้อมโต๊ดแค่นี้ครับ
อ่าไอ้อ้อมไอ้ที่ตอนแรกเก็บปืนต่อจะโต้งอ่ะ
อ่าใช่ใช่ครับ
ที่อยู่ประจวบอ่ะ
อ่า
แล้วใครอีกนะ
ผม แล้วก็มีโต๊ด
ผมผมมึงก็อยู่ข้างนอกด้วยวันนั้นมึงอยู่ข้างนอกใช่ไหมแต่มึงไม่ได้ยิง
ใช่แล้วก็มีโต๊ดแต่ผมไม่ได้ยิงครับผมนะ
ไอ้โต๊ด อ่า
ครับผม
อ่า มึงดูดิสุดยอดอ่ะกูก็พยายามจะ
ก็มีแค่นี้แหละ
ปกป้องตำรวจเพราะมันกูกูรู้ว่าเด็กมันไม่เกี่ยว เออแล้วถามจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะเอามึงก็เข้าไปในบ้านกับกูใช่ไหมที่ตอนที่เป็นดอนไปยืนเคลียร์กับสจโต้งอ่ะถูกไหมเพราะกูเห็นมึงยืนอยู่ตัวติดตีอยู่หลังกูอ่ะถูกไหมไอ้ชาติ
ครับผมใช่ ครับผมครับ
เออแล้วมันเคลียร์กันเสร็จก่อนกันเสร็จแล้วโกคือว่ามันจะขอโกขึ้นไปส่งใช่ไหม
ครับ
เออแล้วโกให้มันเข้าป่ะก็ไม่ให้เข้า
ก็ไม่ให้เข้าใช่
ก็ไม่ให้ก็ให้มันกลับออกสองสามรอบใช่ไหม
ใช่ครับผมบอกออกไปมันไม่ต้องไปส่งกูหรอกผมก็ได้ยินอยู่
อืม
ตายละทำไมมันมีชื่อคนอื่นโผล่มา มีอะไรบ้างอะเค้กอ้อมโต๊ดทำไมมันเต็มไปหมดเลยอะคุณคิงข่าวนี้นะที่บอกว่ามือยิงสจโต้งแล้วโดนรวบตัวไปได้อะเอามือปืนตอนแรกที่เรานำเสนอข่าวมันชื่อก๊อฟกับตูน สองคนตอนนี้ก็คือโดนรวบตัวอยู่นะแต่นี่กลายเป็นว่ามีชื่อคนอื่นโผล่มาอีกเพียบเลยอะ
เค้กยิงเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย แล้วมีคำถามไอ้เค้กตำรวจใช่ไหม
เค้ก เค้กตำรวจใช่ไหม เออ
ใช่
เนี่ย
เฮ้ยใครแล้วมิสเตอร์ชาตินี่ใคร
โอ้โหกับรองรองอที่คุยอยู่เสียงคุ้นไหมอ่ะคุณผู้ชม เอ๊ จะเป็นใครนะคลิปนี้ค่ะในชาติคนนี้คือคนขับรถสจโต้ง คุยกับฝ่ายที่ชาติเรียกว่าผู้กอง คือคนที่ถูกเรียกว่าผู้กองต่อสายไปคุยกับชาติแล้วก็มีการอัดเสียงไว้ สาระสำคัญที่คุยกันมีการพูดถึงชื่อของคนที่ยิงในคืนที่เกิดเหตุแล้วชาติก็เลยพูดชื่อไงว่ามีใครยิงบ้าง แล้ว ก็มีการพูดถึงเรื่องเงิน เงินเว็บพนันอ้าวอ้าวอ้าวมันไม่ใช่แค่ตัวเลขยี่สิบล้านแล้วอะเพราะว่ามันมีทั้งตัวเลขเจ็ดสิบล้านยี่สิบเจ็ดล้านสิบล้านยี่สิบล้านแบ่งกันเนี่ยค่ะ แล้วก็มีการตัดพ้อสจจอยประมาณว่าผัวตายจะให้กูตายไปด้วยหรือไงรอบแรกที่สจโต้งกับผู้กองไปเคลียร์มีปากเสียงกับโกทรมือปืนสจโต้งเข้าไปด้วยสี่คนแล้วก็มีพลเรือนด้วย ฝั่งทางผู้กองก็มีอย่างน้อยสามนายคุณผู้ชมลองฟังจังหวะที่คุยเรื่องเงินดูนะคะ
แล้วถามเนี่ยอย่างเรื่องเงินน่ะกูไม่วุ่นวายอะไรของมันไหม
ครับ
ไอ้เงินที่พวกเว็บไซต์ ถามว่ากูกูกูเคยรู้จักพวกเว็บไซต์อะไรไหมที่ต่อโต้โต้งมันบอกอ่ะกูเคยไหม
ไหวอะไร ใช่ก็ไม่รู้จักด้วยอ่า
เอออ่าอย่างเงี้ยอย่างเงินที่มันฝากไว้เนี่ย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะเอาอ่ะไอ้วันไหนไอ้ไอ้วันที่หลังงานศพใช่ไหมแล้ววันนั้นที่มันเข้าไปเข้าไปบ้านมันมันก็ตามมาทวงใช่ไหมจ๊ะ กูเคยยุ่งอะไรกับมันนะก็ไม่ไปเกี่ยวอะไรกับกูกูก็แค่เป็นห่วงน้องสาวกู
ใช่ครับผม ครับ
กี่ล้านนะ
เออ
ที่ที่มันตัด
ยี่สิบป่ะ
ยี่สิบหรือเจ็ดสิบ
อ๋อตอนนี้ที่มันมีอยู่เจ็ดสิบครับผมห้าสิบโบยี่สิบเจ็ดสิบครับผม
เออ เจ็ดสิบแล้วที่ ที่ซ้อโทรคุยกับมึงอ่ะ ที่มึงบอกว่าที่มีอยู่ยี่สิบเจ็ดล้านอ่ะอันนี้คือ
ครับ
ที่บอกว่าไม่ต้องบอกคุณจอยใช่ไหม
สจ อ่าครับผมอันนี้ยี่สิบเจ็ดล้าน
อย่ายี่ยี่ ยี่สิบล้านมันจะแบ่งไง
ก็เห็นเห็นที่ที่คุยกับซอเขาจะแบ่งให้ให้ลูกหลานเขาอะนะ
อ่าแต่คือไม่ให้จอยมันรู้
ครับผมไม่ยี่สิบเจ็ดอ่าไม่ให้คุณจอยรู้ครับผม
อ่านี่คือไปโทรคุยกับมึงใช่ไหม
ป้าต้องคุยกับผมครับ
เนี่ยอย่างเรื่องเงินน่ะ
โอ้ยเจ็ดสิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบ
วุ่นวายอะไรของมันไหม
สิบล้าน
ไอ้เงินที่
มันเยอะไปหมดค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีการบอกด้วยว่าเงินก้อนใหญ่อยู่บ้านซ้อเป็นเงินสดส่วนลังที่มีแบงค์ร้อยน่ะอยู่กับบุคคลหนึ่ง
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงินที่มันฝากไว้เนี่ย
คุณผู้ชม ในเสียงเนี้ยที่เขาเรียกผู้กองผู้กองแล้วเราเขียนรองอเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเอาอ่ะไอ้ ไอ้วันที่หลังงานศพใช่ไหมแล้ววันนั้นที่มันเข้าไป
อืมเขาบอกว่าตำรวจจะมาค้นบ้าน
มันมันก็ตาม
ซึ่งตัวเขาน่ะไม่ได้ทำอะไรผิด
กูเคยยุ่งอะไรกับมันก็ไม่ไปเกี่ยวอะไร
ส่วนในเรื่องลับๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับโกทรแล้วก็พูดเหมือนกับว่าไม่กล้าไปงานศพสจโต้งเพราะกลัวไงเดี๋ยวจะโดนทำปืนลั่นใส่
ยี่สิบ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกนะว่าเขาเคยโดนสจโต้งเนี่ยเอาเปรียบหลายครั้งแต่ก็ให้อภัยตลอด
อ๋อตอนนี้ที่มันมีอยู่เจ็ดสิบครับผมห้าสิบโบยี่สิบเจ็ดสิบครับ
โอ้โห อันนี้เจ็ดนาทีเอามาให้คุณผู้ชมฟังส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
คุยกับมึงอ่ะ
แหม
ที่มึงบอกว่าที่มีอยู่ยี่สิบเจ็ดล้านอ่ะอันนี้คือ
เราก็อยากถามเรื่องคลิปเสียงนี้กับรองอุ๊ที่ช่วงนี้เราไม่ได้เห็นหน้ารองอุ๊หลายวันน่ะเออตั้งแต่วันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่ไอ้เรื่องเงินตรงนี้มันน่าจะสอดคล้องกับที่คุณสันทนะบอกไว้ไหมอ่ะบอกว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องลัง
ที่บอกว่าไม่ต้องบอก
ที่ที่คุยกับเขาจะแบ่งให้ให้ลูกหลานเขาอะนะ
ท้ายรถกระบะเนี่ยเป็นเงินแบงค์ร้อยยี่สิบล้านบาทกล่องล้านล้านเนี่ยแล้วคลิปนี้เอ๊ะมันจะหลุด
อ่าไม่ให้คุณจอยรู้ครับผม
เป็นคลิปเสียงหลุดมาจากไหนวันนี้หรือเปล่าที่บอกว่าจะเปิดคลิปหลักฐานต่างๆเดี๋ยวมีมาอีกแน่นอนค่ะเดี๋ยวรอตามนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นายสันทนประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลเดินทางไปเพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับโกทรแล้วนะฮะ
ค่ะ
หลักฐานที่ฝั่งของคุณสันทนะจะเปิดมีอะไรบ้างมันจะเหมือนไหมกับที่คลิปเสียงนี้มีออกมาแล้วตกลงเนี่ยไอ้ของในกล่องแบงค์ร้อยยี่สิบล้านเลยเหรอ
เออ ค่ะ อืม
รอติดตามทุกช่วงข่าวครับ